สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็กันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟ Ethereum ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ก็หลังจากที่ราคาของตัว Ethereum ที่เราคุยกันไปในรอบก่อน ราคาก็ค่อนข้างเคลื่อนที่เป็นไปตามแผนให้ไว้นะผมวันนั้นตอนนั้นเรามองว่าจะย่อมาตรงโซนนี้ใช่ไหมเราก็ได้มีการ buy หรือ long กันขึ้นมาปรากฏว่าราคามันย่อย่อลงมาแล้วก็มีการหลุดทิ้งไส้นะแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปใครที่ได้ buy หรือได้ long มานี่น่าจะพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดใครที่ได้ดูในส่วนของตัวในเป้าในในคลิปที่ผมทำไว้ที่มีการ mark ไว้ อันนั้นค่อนข้างตรงเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของตัว บี ที ซี เมื่อวานนะครับ ก็ตอนนั้นเราอยู่ตรงช่วงนี้ผมบอกว่ามันอาจจะเป็นเคสของ non ได้ใช่ไหมก็คือ A B C ใช่ไหม X A B C อ่าตอนนี้ลุ้นขา C อีกขาหนึ่งนะครับที่อาจจะจบ B ชุดนี้ ซึ่งตอนนั้นที่เราผมบอกในไลน์ว่าหาจังหวะในการ buy ว่าตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่ไซส์มันเริ่มมีความใหญ่เดิมเนี่ยมองว่ามันอาจจะจบแค่ชุดห้าใช่ไหมแต่มันแรงขายมันยังค่อนข้างน้อยนะแล้วก็เบรกขึ้นไปได้นะครับ ถือว่าแผนถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ทีนี้ยังตาม B ได้อยู่ต่อไหมถ้าตอนเนี้ยน้ำหนักจะตกไปที่เคสของการขึ้นของ X จบนะใครจำได้ลองไปย้อนดูคลิปของเมื่อวานนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกอาจจะเบรกแต่ตอนนี้น้ำหนักที่ X จบมีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้กลับมาดูในส่วนของตัว Ethereum เห็นไหม Ethereum เนี่ยถ้าใครใครจำได้ที่ผมบอกว่าเป้าลงมันอยู่ที่โซนเห็นไหมประมาณ สามพันสามสิบเจ็ด กับ สามพันหนึ่งร้อย โดยประมาณเนี่ยราคาก็ลงมาทดสอบตรงโซนเนี้ยก่อนที่จะดีขึ้นมาใครที่ได้เข้าในสัปดาห์ที่แล้วน่าจะได้ช็อตนี้อยู่ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับอันนี้ก็คือแผนของเราในรอบรอบที่แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะกดคำว่าเพิ่มเติมนะจะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนเลื่อนด้านล่างนะจะมีในส่วนของตรงนี้กลุ่มพูดคุยแผนทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ถึงเงื่อนไขข้อมูลต่างๆนะครับจะมีเจ้าหน้าที่แอดมินคอยตอบคำถามอยู่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายซึ่งอันนี้จะเป็นการเปิดบัญชีของทาง Broker Exness ซึ่ง Exness เนี่ยเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่นะครับก็ใช้มานานแล้วไม่มีปัญหาฝากถอนค่อนข้างไวนะครับใครที่สนใจอยากจะลองเทรดหุ้นอเมริกาน้ำมันคริปโตทองคำก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะไม่มีค่าใช้จ่ายผมเอามาฝากในส่วนของตัว Ethereum รอบนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆ Ethereum รอบนี้เนี่ยเราดูภาพมันนิดนึงครับ ตอนเนี้ย Ethereum เนี่ยก็คือความต่าง ก็คือบริบทของชุดเก็บของชุดเนี้ยที่ผมบอกว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะเป็นขา A ขา B ขา C เพื่ออาจจะเป็น B ใหญ่เนี่ย B ใหญ่เพื่อที่จะลง C ใหญ่ในภาพใหญ่ ซึ่งตอนเนี้ยสัญญาณในการจบของขา C สิ่งที่เห็นในข้อดีก็คือมีไส้ นะครับมีไส้เริ่มมีสัญญาณแต่สิ่งที่ต้องไปดูต่อก็คือโครงสร้างคลื่นย่อยในภายในว่า มัน support ในการลง หรือจบของขา C มากน้อยขนาดไหน นะครับ ซึ่ง ไอ้ขา C เนี่ยถามว่ามันจบได้เลยไหม ก็ได้นะ แต่ถ้ามันใจดีหน่อยมันก็อาจจะลงมาเหมือน Bitcoin เลยก็คือ ปรับมาลงมาเป็นแค่ขา X ในภาพย่อยเนี่ยอาจจะอาจจะแยกออกมาเป็น X แต่ X ในมันก็อาจจะเป็นแท่ง แต่ไซส์มันควรจะใกล้เคียงกับชุดนี้นะ อันนี้คือเคสลงภาพใหญ่ นะครับ ก็แปลว่าภาพใหญ่ก็ยังลุ้น X ได้อยู่ดี กว่าจะเห็น C นี่ก็ยังใช้เวลาอยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยเราไปดูภาพย่อยนับซูมก็ไปดูภาพย่อยของขา C ชุดนี้ ซึ่งเดิมเนี่ยมันมีโครงสร้างแยกอยู่ตรงแท่งตรงนี้เห็นไหม ตรงชุดนี้เราเลื่อนซูมเข้าไปดูนะครับใน time frame week พอเราไปดู time frame week เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะว่าโครงสร้างของขา C ที่เราตามอยู่ตรงชุดเนี้ย นะครับตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B ตัวนี้คือ C เนี่ยและในโครงสร้างแยกของขา C เนี่ย ตรงนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ผมอาจจะเขียนเป็นหนึ่งหรือ A ไปก่อนนะแล้วก็สองหรือ B ตัวนี้ก็คือสามหรือ C ทีนี้การให้คะแนนก็คือ ตอนนี้ถ้าเราวัดคร่าวๆก่อนนะ ชุดนี้มันยาวถึงคลื่นขยาย นะครับ น้ำหนักเนี่ยตกไปที่ impulse นะครับ impulse wave อ่ะ impulse ทีนี้ถ้าเป็น impulse เนี่ย อ่าตอนนี้ก็อาจจะอยู่พักของคลื่นสี่แปลว่าอะไรครับ ถ้าสี่จบก็ยังลุ้นขาห้าแปลว่า C สีชมพูอาจจะยังไม่จบนะเห็นไหม ยังมีคลื่นสี่มารองรับอีกนะครับ คลื่นสี่มารองรับอีก ซึ่งสี่ถามว่าจบได้ไหมก็จบได้นะ อันนี้อาจจะเป็นบริบททิ้งของในรูปแบบ zigzag เข้า drop ไปดู time frame day น่าจะเห็นภาพ แล้วก็ตอนนี้กำลังเตรียมลุ้นขาห้าเพื่อให้จบสี่ชุดนี้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยอาจจะตามเป็นคลื่นสี่นะ เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างย่อยกันต่อ นะครับ drop ไปดู time frame ถ้า week ปิดแบบนี้ได้เนี่ยจะ confirm นะว่าสี่มีโอกาสจบ หรืออย่างน้อยก็คืออาจจะเป็นการเด้ง A B แล้วก็ C อีกทีหนึ่งถ้ายังไม่จบนะก็คือ A B C ก่อน ทีนี้ถ้าสองมันเป็นแฟลตแล้วสี่ควรเป็น zigzag เนี่ยผมมองว่าน่าจะจบได้แล้วนะ ถ้าเอาตามกฎ อ่า alternation การสลับน่าจะจบแล้วเตรียมขึ้นขาห้า wave ห้าตรงนี้ของขา C หรืออาจจะเป็น triangle ก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดกฎอะไรก็จะเข้าสู่กฎการสลับเหมือนกัน แต่ใน logic ของ impulse ที่ดีถ้าสามขึ้นเยอะสี่ทิ้งของเนี่ยถือว่าเป็น impulse ที่ค่อนข้างสวยเลย นะครับ ที่เราจะตามขาห้าทีนี้เราไปดูว่าขาห้ามันไปได้ถึงไหน ถ้าวัด target คร่าวๆก่อนนะครับ เป้าของคลื่นห้านะครับ ยาวอย่างน้อย หกสิบจุดแปด หรือ สามสิบแปดจุดสอง ถ้า ห้า failure ก็จะจบที่ สามเจ็ดแปดสี่ นะครับ ถ้า ห้า new high ก็อยู่ที่ สี่สองสามเก้า อ่ะผมให้ ห้า new high ก่อน อาจจะไปถึงตรงนี้ โซนนี้ สี่ สองสามเก้า ถึง สี่ห้าหกสอง นะครับ เคส new high นะครับ แต่มันยังมีเคสที่ กังวลอีกเคสหนึ่งนะครับ ผมให้ไว้เป็นไอเดียเพื่อจะได้ไม่เป็น bias ก็คือเคสที่หนึ่งคือขึ้นห้า เคสที่สองนะครับก็คือ เคสที่สี่ยังไม่จบ ตอนนี้อาจจะเป็นการลง A เด้ง B A เด้ง B แล้วเดี๋ยวอาจจะมีลงขา C ก็แปลว่า สี่ ยังไม่จบ สี่ ไม่จบก็อาจจะเด้ง B เพื่อลง C อันนี้ก็คืออาจจะมีการย่อก่อนนะครับยังไม่ได้ไปเลย ส่วนเคสที่สามอันนี้ซีเรียสหน่อย ก็คือตรงนี้เป็นการ sideway เพื่อพักตัวเพื่อที่จะลงต่อและขายลึกเนี่ยเพื่อเข้าสู่ X ในภาพใหญ่ ถ้าเกิดใครจำได้ก็คือ A B C แล้วก็ X ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูโครงสร้างด้านในนะครับ drop ไปดู time frame day นะครับ พอ drop ไปดู time frame day ตรงชุดเนี้ยก็เหมือนการทิ้งของของ zigzag เหมือนกันนะ เนี่ยปึ๊บปึ๊บลองวัดเป้านิดนึงนะครับ ชุดนี้ลงมาเท่าไหร่ของ zigzag ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็สมส่วนนะ สมส่วนของ zigzag พอดีนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น zigzag ธรรมดาไม่ได้มีเอฟเฟกอะไร แล้วก็เตรียมที่จะขึ้นต่ออันทีนี้เราวัดเป้าของ ถ้าตรงนี้เป็น B เนี่ย อ่ะ ลองดูว่าขอบเขตของ B เนี่ยไปได้ถึงเท่าไหร่ก่อน อันนี้กรณีที่เกิดว่าอย่างร้ายๆเลยแค่ B นะ ไม่ยังไม่ขึ้นขาห้านะ ถ้าแค่ B แค่ B เนี่ย อ่ะ ตอนนี้ถึงเป้าแล้วนะ อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะ ถ้าเป็นแค่ B เนี่ย Ethereum มีโอกาสพักตัวได้ แล้วก็ยังมีเป้าด้านบนอีกนิดนึงก็คือ สามเจ็ดแปดสี่ อ่ะ เป็นโซนเนี่ย เป็นทาง เป็นเป้าแล้ว อันนี้ให้เราระวังนิดนึง อาจจะอาจจะแยก segment ซึ่งสามารถแยกเป็น X wave นะครับ เพื่อขึ้นนอนอีกชุดหนึ่งก็ยังได้ กรณีที่เกิดว่าเป็น B strong นะครับ แต่ถ้าเป็นขาห้าก็อ่ะก็ขึ้นเป็นนอนได้เช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นแบบ ขึ้นหนึ่งปรับ A B strong ก่อน แล้วก็ลงมา C fail แล้วค่อยจบสอง สาม แล้วค่อยขึ้นขาห้า ไปหา target โซนด้านบนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ลองดู นี้เรา drop ไปดูว่าเราจะไล่หรือเราจะหาจังหวะ sell หรือ short ดี ตรงนี้ลอง drop ไปดู time frame ย่อยใน time frame สี่ชั่วโมง ว่าขา C ชุดนี้มีโอกาสจบหรือยัง จุดเริ่มต้นของชุดนี้น่าจะเป็นตรงนี้ อันนั้นน่าจะเป็นน้อยนะครับ สามสองหกเก้านะ drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมง พอ drop มาดูสี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมงเนี่ย โครงสร้างของราคา เหมือนมีความเป็นเป็นนอนนะ ยังไม่ชัดเจนนะตรงนี้คือหนึ่ง segment สอง segment สาม segment ตรงนี้อาจจะแยกเป็น segment ที่สี่ อ่าลองดูว่าเป็น impulse ได้ไหม อ่าเป็น impulse ได้นะ เพราะว่ามีมีความมีคลื่นขยายแล้วก็ retest ลึกนะครับ retest ลึกด้วย ผมว่าเป็น impulse ได้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีบริบทในการเก็บของพอรับได้นะครับ หรืออย่างร้ายๆก็คืออาจจะลุ้นย่อเป็นขา X นะครับ เพื่อที่จะลุ้นขึ้นต่อชุดหนึ่ง แต่ให้ระวังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจบมันก็คือ A B C พร้อมจบ B ในภาพใหญ่แล้วก็เตรียมลง เพราะฉะนั้นใครจะซื้อต้องอาจจะรอแท่งเทียนกลับตัวหรือระมัดระวังนิดนึงนะครับในจังหวะในการย่อซื้อนะอ่ะทีนี้เราดับไปดูชุดนี้ ตรงโครงสร้างตรงนี้ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นการเข้าสู่โครงสร้าง sideway ระยะสั้นนะ ตรงนี้จะเป็นขา A ขา B ผมมองว่าเดี๋ยวอาจจะมีขา C อีกสักขาหนึ่ง ก็ไปดูแล้วกันว่า C จะลึกไหม ถ้า C ไม่ลึกก็ลุ้น target โซนด้านบนหรือสูงกว่านะครับ แต่ถ้าขายลึกชัดเจนเลยนะว่าอาจจะเข้าสู่เคสของ B ที่จบ เพราะมันถึงเป้าแล้ว เพราะนั้นถ้าตัวนี้ย่อมาในในโซนที่ดีก็คือไม่ควรต่ำกว่า สามสี่เจ็ดสอง กับ สามห้าสองศูนย์ อันนี้เป็นการย่อที่ดีไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ ของตัว Ethereum ทีนี้เราไปดูโครงสร้างด้านในนิดหนึ่งว่าขา C มันจะจบได้ตรงไหน สิ่งที่เรารู้ได้อย่างหนึ่งก็คือขา B ยังมีกำลังอยู่นะ retest กลับขึ้นไปถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด แปลว่าอาจจะเข้าสู่เคสของแฟลตอีกชุดหนึ่งก็แปลว่าขา C อาจจะไม่ได้มี new low ต่ำกว่าขา A เพราะนั้นอาจจะย่อมาไม่หลุดตรงนี้แล้วขึ้นต่อก็ได้ อันนี้ก็ไปตามดูชุดย่อชุดนี้ดีๆ ตรงเนี้ยจุดเริ่มต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าระยะสั้นระยะกลางขา buy ยังได้เปรียบ แต่ถ้ามีแรงขายเมื่อไหร่ก็ขา sell อาจจะเริ่มกลับมาได้เปรียบ แต่ตอนนี้สัญญาณมันยังไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นโซนแนวต้านนะครับ ถ้าเกิดว่าย่อมาไม่หลุดนะครับ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้ขา C อาจจะมาจบตรงนี้ได้ ถ้ามีแท่งกลับตัว หรือดูลูปคลื่นย่อยมันครบนะครับ แนวรับ สามหกสองหก แล้วก็ สามห้าแปดห้า อาจจะสามห้าแปดเจ็ด ถ้ารับอยู่ก็มีลุ้นที่อาจจะขึ้นขาห้านะครับลุ้นขึ้นขาห้าของโครงสร้างย่อย หรือลุ้นขึ้นอะไรครับลุ้นขึ้นนอนนะครับ แต่ถ้าหลุดชุดนี้มาถึงนี่อ่ะจะเป็นการ confirm แล้วนะว่าอาจจะเข้าสู่เคสของ B จบ อาจจะเข้าสู่เคสของขา C หรืออะไรก็แล้วแต่ในภาพใหญ่ที่เราทำการบ้านไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้ สามสี่ห้าสองถึงสามสี่เก้าหก นะครับ แล้วก็แนวรับถัดมาคือ สามสามเจ็ดหนึ่ง อันนี้จะเป็นแนวเล่นเด้งนะครับ เล่นเด้งสั้นๆ ส่วนโซนแนวต้านนะ ถ้าเป็นแค่ขาห้าผมมองว่าไม่ควรเกินนี้ สามหกหกเก้า อาจจะย่อหรือพักตัวได้ หาจังหวะในการ short นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปถึงตรงนี้ อ่ะ confirm แล้วว่าอาจจะเป็น non นะ ถ้าเป็น non ก็คือขา A น่าจะไปถึง สามเจ็ดเก้าหก อ่ะ รู้ประมาณนี้ ห้า จะอยู่ที่ประมาณขอบเขตนะ สามหกเก้าเก้า ทีละ สามพันเจ็ดร้อย อันนี้คือขอบเขตของขาห้านะ อ่าอันนี้คือขอบเขตของ non ขา A เนี่ยอันนี้ก็คือ A B C X A B C แบบนี้ แต่ถ้าเป็นเคสของขาห้าก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบตรงนี้ แล้วก็ย่อประมาณนี้ แล้วก็เป้าถัดไปนะครับ สามแปดแปดสาม แล้วก็ สามเก้าแปดเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นเป้าการขึ้นถัดไปในภาพใหญ่ แผน Ethereum มองประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นไอเดียหรือมุมมองที่เป็นประโยชน์ในการเทรดไม่มากก็น้อยสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ